เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่อยากจะทำเว็บไซต์ web application นะคะ แต่ว่าไม่มีความรู้เรื่องของการเขียนโค้ดหรือว่าไม่ได้เป็นโปรแกรมเมอร์นะคะ วันนี้เราจะมี AI tool ตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะแชทบอกเขาไปว่าช่วยสร้างเว็บไซต์ blah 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 ให้หน่อย แล้วก็เขาก็จะสร้างเว็บไซต์ออกมาให้เรานะคะ เป็น UI ที่สวยงามเลย แล้วก็เราสามารถที่จะบอกให้เขาปรับแต่งได้ว่าอยากจะแก้ไขตรงไหน เปลี่ยนตรงไหน หรือว่าใส่โลโก้อะไร ใส่ธีมสีแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะแก้ให้ตามการแชทบอกของเรานะคะ AI tool ตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Lovable นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราเข้าไปที่เว็บไซต์เขาก่อนนะคะ ก็เป็น lovable.dev นะคะอุ้ยน่าสวยงามเชียว ไม่ได้เข้า UI นี้มานานนะคะ เรามารู้จักกันก่อนนะคะว่า Lovable เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เอาไว้ทำอะไรนะคะ ในนี้นะคะเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่า Lovable is your superhuman full stack engineer นะคะ ก็คือทำตั้งแต่ front end back end แล้วก็ตัว database ทั้งหมดนะคะ เพื่อให้มันออกมาเป็นเว็บแอปพลิเคชันตัวหนึ่ง ทีนี้วิธีการใช้งานของตัว Lovable ทำยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะก็คือให้เราบอกไปว่าเราอยากให้เขาทำเว็บแอปพลิเคชันยังไง ด้วยภาษาปกติที่เราพูดอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัว Lovable นะคะก็จะสร้างเป็น first version ของตัวเว็บแอปพลิเคชันที่เราต้องการให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ ถ้าเราอยากจะปรับแก้ไขหรืออะไรเงี้ยเราก็พิมพ์บอกเขาไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็คือสามารถลิงก์กับ domain name ได้ หรือว่า sync กับตัวโค้ดใน GitHub ได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูหน้า UI กัน หน้า UI ตรงนี้นะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นที่ที่ใส่ prompt เข้าไปนะคะ เขาก็จะสมมติตัวอย่างให้เรา ทีนี้ตรงข้างล่างก็จะมีตัว attach ซึ่งตัวนี้จะเป็น attach file เข้าใจว่าเราสามารถที่จะใส่โลโก้หรือว่าใส่รูปอะไรก็แล้วแต่ให้กับเขาไปได้นะคะ หรือว่าตัวนี้สัญลักษณ์ตัวนี้หลาย ๆ คนอาจจะรู้จักอยู่แล้วก็คือ Figma นะคะ เราสามารถที่จะไป import จาก Figma ได้พอนี้คลิกเข้าไปดูนะคะ เขาก็จะบอกวิธีการ import จาก Figma ก็คือให้ใช้ตัว plugin ที่ชื่อว่า builder.io นะคะ แล้วก็เลือก frame ที่เราต้องการให้ generate ตัว web app ออกมานะคะ แล้วก็ให้ export to code นะคะ แล้วก็เลือก Lovable นะคะ ทีนี้ตัว Figma จริงๆนั้นไปกดดูแล้วแหละ มันต้องเสียเงินค่ะ เออนะไม่ได้ subscribe ไอตัว Figma ไว้ ถ้าใครมี Figma อยู่แล้วก็ลองใช้ดูได้นะคะ ว่ามันอาจจะเร็วขึ้นได้เยอะเลย ทีนี้นะคะ เราจะมาลองเล่นกันนะคะ ก็คือจะเขียน prompt ให้เขาไปนะคะว่าให้สร้างเว็บไซต์ Wellness Hub นะคะ ซึ่ง Focus on Holistic Health นะคะ ก็คือสุขภาพองค์รวมนะคะ แล้วก็ในเว็บไซต์เนี่ยมีบล็อกให้ใส่นะคะ แล้วก็มีหน้า Product ให้ใส่ แล้วก็รวมถึงการ create payment page นะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อจ่ายตังค์เวลาที่ลูกค้าเลือกสินค้าแล้วนะคะ ก็กด โอเค sign in ก่อน <laughs> จะหายไปไหมขี้เกียจ Ctrl C ไปนะคะ แล้วก็ sign in อ่ะ ก็ต่อนะคะก็กด enter ชุบก็คือตัวนี้เขาก็จะบอกนะคะว่าเขาจะทำยังไงกับตัวเว็บไซต์ของเราตัวนี้นะคะ แล้วก็ด้านขวานะคะก็จะเป็นที่ที่เขาเขียนโค้ดมาให้ ซึ่งเขียนไวมากนะคะ อะไรคือ wellness nook ก่อน อ่ะ เราเริ่มจากการบอกให้เขาแก้ไอ้ตัวนี้ ก็เราก็จะบอกให้เขาเปลี่ยนตัวโลโก้นะคะ แล้วก็ชื่อเว็บไซต์นะคะ ไม่ใช่ Wellness Nook แต่เป็น Wellness Hub นะคะ ไหนดูซิว่าเขาจะอัปเดตออกมาเป็น นี่ก็จะเปลี่ยนเป็น Wellness Hub แล้วนะคะ แล้วก็ตัวโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ของเรา โอเค ตรงนี้นะคะบอกให้เขาเปลี่ยนเป็นเหมือนใส่รูปแทนนะคะ แล้วก็ถ้าเราก็เองก็อยากได้เหมือนหน้า setting ให้แอดมินนะคะ สามารถใส่รูปเข้าไปเองได้ ดูสิ ไอ้ตรง create หน้าแอดมินนี่ก็เหมือนแอบจะยากเหมือนกันนะ แต่ลองดูว่าเขาสามารถทำได้ไหม นี่มี admin setting อยู่ ถ้าเรากดเข้าไปดูตรงนี้นะคะ ก็คือจะเห็นว่าเขากำลังเขียนอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราดูตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโค้ดเป็นแบบเหมือนไม่ใช่โค้ด เฮ้ย code view อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าของมันเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตอนนี้มันกำลัง create อยู่ ก็รอก่อน ทีนี้เราจะเข้าไปหน้า setting ยังไง ตรงนี้นะคะ หน้าแอดมินเข้าไปปุ๊บ สามารถใส่ชื่อเข้าไปได้ ใส่ role เข้าไป เขียนว่าเขาคิดยังไงนะคะ rating เท่าไหร่นะคะ profile image ใส่เข้าไปได้ ซึ่งตัวนี้ก็คือสามารถ edit แล้วก็ setting ได้จริงปะเนี่ย ลบได้ไหมเฮ้ย ลบได้ด้วย แล้ว edit ได้ไหม กด edit ตรงนี้ได้ โอ้ ดูสิ นี่ลองดูอัปเดต testimony นะคะ แล้วก็ลองไปดูในหน้า home ฟุบก็จะเห็นว่า Rawida ยังไม่มา <laughs> มันยังมาแก้ไม่ได้สินะ ทีนี้ไปดูที่หน้าบล็อกนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ด้วยเอ้ยก็กดเข้าไป แต่ดูไม่ได้ return to home นะคะ เพราะว่ามันไม่มีหน้ามันเลย ดู shop สิ add to cart ได้ยังไงสมมตินะ ว่าเรามีการ์ดเราสามารถที่จะ proceed to check out ได้ด้วยเหรอ โอเค proceed to check out มันไม่ไปเนาะเราก็ลองสร้าง เราก็ไม่รู้เนาะว่าสำหรับคนไทยเนี่ยมี payment gateway อะไรบ้าง เราก็เลยบอกให้เขาสร้างไอตัว check out process เนี่ยไปต่อให้ไปสามารถลิงก์กับ payment gateway ที่คนไทยใช้งานได้กันนะคะ ลองกดดูปุ๊บ shipping information ก็ใส่ไปนะคะพร้อมเพย์ True Money Wallet ก็ได้นะคะ สมมุตินะคะว่าเราอยากให้มันลิงก์มาที่พร้อมเพย์แล้วนะคะ ถ้าสมมุติว่าในแอปพลิเคชันจริงนะคะ ก็ต้องไปลิงก์กับตัว payment processor อย่างเช่นตัว Omise to C2P หรือว่า SCB Easy API to generate actual QR code อีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค แต่ว่า process หลังจากนี้ทำยังไงไม่แน่ใจดีกว่า เขาบอกเฮ้ยเขา refactor ให้ได้ด้วยตายหมดแล้วนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ตัว Lovable ทำได้ในเวอร์ชันฟรีอยู่นะคะ ถ้าเสียเงินมันก็คงทำได้เยอะกว่านี้ ถ้าถามความประทับใจของเอิร์นนั้นว่าทำได้ดีทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าสามารถเอาไปใช้งานได้จริงหรือยัง คิดว่ามันยังต้องมีตัว API ที่ไปอยู่ภายใต้ตัวหน้ากากตัวนี้อีกนะคะ แต่ว่าตัว Lovable เนี่ยสามารถที่จะทำตัวเขาเรียกอะไรนะ phototype เพื่อที่จะแบบลองดูตลาดก่อนอะไรอย่างเงี้ยทำได้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องใช้โปรแกรมเมอร์ในการทำนะคะ สามารถปรับ CI ตามที่เราอยากได้นะคะ ใส่โลโก้ได้ ใส่ตัว attachment ได้นะคะ หรือว่าขอให้เขาเปลี่ยนสีอะไรเงี้ยคิดว่าทำได้หมดเลย ถ้าเราไปหาตัวสีอะไรมา เราก็สามารถที่จะแชทคุยกับเขาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็น AI tool ที่ ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะสำหรับใครที่อยากจะทำตัว digital product ต่างๆนะคะ พวก software product อะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะลองทำ phototype แล้วก็ดูตลาดอะไรกันก่อนสามารถทำได้นะคะ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่เคยลองเล่นตัวนี้แล้ว หรือว่าเสียเงินให้กับตัว Lovable อยู่นะคะ มาแนะนำกันได้นะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ หรือว่าบางคนบอกว่ารู้จักตัว AI tool ตัวอื่นที่ดีกว่า หรือว่า tool อื่นๆที่ดีกว่านะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ